สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะนุ่นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งรวมรถยนต์มือสองที่เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ในสต็อกเรามีรถให้เลือกนะคะ มากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนั่นเอง ซึ่งวันนี้และในคลิปนี้ที่นุ่นจะมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรถเก๋งนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อีโคคาร์ หรือว่ารถซีดานนั่นเองนะคะ ทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะคะ ก็ไปเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คลิปนี้มีรถอะไรกันบ้างเนาะ มา มาเริ่มที่คันสีดำคันเล็กนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Mirage นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองนะ ตัวนี้เป็น ตัว Mitsubishi เอ่อ Mitsubishi Mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดเต็มกันไปเลย มา ต่อมา มาที่แบรนด์หลักกันบ้างนะคะ ก็สำหรับคันนี้เป็น Eco Car เช่นเดียวกันนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ แสนสี่ นะคะ ลูกค้าจ๋าได้ยาริสสีขาวตัว E แบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้พิเศษตรงที่ของเขาได้ล้อแม็กมาด้วยนะคะ แม็กสีส้มตัวนี้ให้ไปกับรถเลยนะ มา ต่อมา อันนี้เราได้ Eco Car แล้วเนาะ ต่อมาตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Toyota วีออส นั่นเอง สีดำ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
พี่นุ่นคะแล้วเครื่อง หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดห้า ควรเลือกเครื่องอ่ารุ่นไหนดีคะ
ก็สำหรับคำแนะนำนะคะ ที่วันนี้นุ่นอยากมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมได้รับฟังกันนะคะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดห้า นะคะ มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะ ก็สำหรับ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็จะได้เป็นรถ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนั่นเองเนาะ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลลิตรนะคะ ที่ความเร่งไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ถ้าสำหรับตัวนี้ก็ลดหลั่นกันลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าพอเราบรรทุกคนนะคะ เวลามีคนจำนวนสักแบบเต็มรถนะคะ อัตราการเร่งหรือว่าเครื่องยนต์ตัวนี้จะเร่งได้เร็วกว่านั่นเองนะคะ ก็ถามว่าสิ้นเปลืองต่างกันไหมคือต่างกัน แต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ แต่ด้วยยุคเศรษฐกิจสมัยนี้ราคาน้ำมันค่อนข้างสูง อันนี้นุ่นก็จะแนะนำในส่วนของ อีโคคาร์นั่นเองนะคะ มา อันนี้เราตัวนี้เขาจะเป็น วีออส โฉมหน้ายิ้มเนาะ ตัวนี้จะเป็นปี สิบสอง แต่ให้ดูตัวโฉมปัจจุบันกัน ต่อมาเลย ตัวนี้จะเป็น วีออส ตัวโฉมปัจจุบันเนาะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า คันนี้เป็น Toyota วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ และอยากกระซิบบอกว่าคันนี้ได้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ เก้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเองนะ มา ต่อมาดูที่โฉมยอดฮิตคันนี้กันต่อเลย คันนี้ก็เป็น Toyota วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็น วีออส ตัว ที อาร์ ดี ใช่ไหม ตัวนี้ตัว ที อาร์ ดี อ่ะ โอเค นุ่นจำไม่ผิดเห็นไหม Toyota วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า ที อาร์ ดี Sport Trevo นั่นเอง เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่า ที อาร์ ดี แม็กต้องมา สเกิร์ต สปอยเลอร์ รอบคัน และที่สำคัญได้เบาะหนังที่เป็นของ ที อาร์ ดี อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ตัว ที อาร์ ดี แท้นั้นไม่ได้หลอกนะ มา กระเถิบกันมาที่ยาริสกันบ้างนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota ยาริส นะคะ หนึ่งจุดสอง จี ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ ตัวท็อปสุดสำหรับปี สองพันสิบสี่ เลยนะคะ ตัวนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ ก็สำหรับตัว G นะคะ ก็ได้เบาะหนังด้วยนะคะ ได้กระจกปรับไฟฟ้านะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อม อ่า นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยจากโรงงานกันเลยนะคะ มา ต่อมาดูที่ วีออส กันต่อเลย ว้าว ตัวนี้ตัวนี้ นี่ลูกค้าแคปหมายเลขทะเบียนนี้ไว้เลยนะ สามกไก่สเสือแปดสี่นะคะ ก็คันนี้เป็น วีออส หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังดีๆเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลนะคะ ลูกค้า ปี สิบแปด ไมล์ห้าหมื่น นี่ถือว่าน้อยมากนะ ใช้งาน ของเขาค่อนข้างน้อยนะ เป็นรถมือเดียวจริงๆนะ อันนี้คือแบบมาอยู่ที่เพชรยนต์ของเราก็เป็นลำดับที่สองนะ มาต่อมาที่คันนี้ คันนี้รถเขาจองเลย <laughs> อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยรถนี้นะ เป็น วีออส ที่เข้ามาสามคันนะ เป็นคลิปก่อนหน้าที่นุ่นได้รีวิวไปให้ดูแล้ว จะมีสีขาว สีเทาดำ และสีบรอนซ์เงิน เป็น วีออส ปี สิบห้า หนึ่งจุดห้า อี ทั้งสามคันนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสน สองหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโล จำได้ไหมมีอยู่คลิปหนึ่งเนาะแต่นี่คือรถที่นุ่นจะทำการปล่อยนะคะ ก็คือจะมีเซลล์หลาย ๆ ท่านที่แบบได้ทำการจัดไฟแนนซ์ได้ทำการจองอะไรเรียบร้อยแล้วถึง process ที่เราจะต้องส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ป่ะก็ใครที่กำลังมองหารถนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วก่อนที่รถที่ท่านชอบ รถที่ท่านถูกใจจะ ไปก่อนนะคะ มาต่อมาที่คันนี้กันต่อคันนี้เป็น Toyota ยาริส นะคะ หนึ่งจุดสอง เจ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ ปี สิบสี่ มาอยู่ที่ แสนเก้า ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่ง สำหรับตัว J ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าได้แม็กแต่งซิ่งไปเลยนะคะ ไปพร้อมกับตัวรถแบบนี้เลย ซึ่งแม็กนะเขาเลือกสีได้แบบค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวรถนะ ที่เป็นรถสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัว J อันนี้คือเขาก็แค่กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับและพับด้วยมือนั่นเองนะคะ อ่าเขาเรียกว่าระบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าจะบอกว่ายาริสสีดำนี่แบบเข้ามายากมากนะ นานๆเราจะได้เห็นนะ ใครที่กำลังหายาริสสีดำอยู่พลาดไม่ได้นะ สวยจริงๆ อ่า ต่อไปต่อไป เราไม่ได้มีแค่ยาริสตัวแฮชแบ็กเดียวนะ เรามีในส่วนของยาริสที่เป็นซีดานด้วยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ตัว E นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ สีขาวแบบนี้ได้เป็นรถซีดาน สี่ ประตู และที่สำคัญได้เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สำหรับ Ativ นี่คือแบบเขาผลิตออกมาตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ขึ้นมาเนาะเขาก็ได้เป็นแบบเป็นเป็นยาริสเหมือนกัน แต่ของเขาได้เป็นรถสี่ประตูนะ ก็เหมือนเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่แบบชอบรถประหยัดน้ำมันนะ แต่ว่าได้เป็นตัวสี่ประตูนั่นเองนะ
ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดอะค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง แนะนำไหมคะ
ก็อ่าอันนี้ถือว่าเป็นคำถามที่ดีเลยนะ ก็สำหรับที่เดินทางไปต่างจังหวัด รถทุกคันที่ผลิตออกมาแน่นอนอยู่แล้ว และที่สำคัญเป็นแบรนด์หลักด้วย อีโก้คาร์ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราบรรทุกน้ำหนักมากน้อยเพียงใดนะคะ ก็ถ้าไปแบบสองคนครอบครัวเล็กๆ มีลูกน้อยสักคนสองคน อันนี้สามารถเดินทางถึงเหนือจรดใต้ได้เลยนะคะ เคสล่าสุดที่นุ่นเพิ่งปล่อยไปนะคะ ลูกค้ามารับรถที่กรุงเทพ วันนั้นขับรถกลับเชียงใหม่เลย นุ่นแบบอันนี้คือแบบรอสุดๆเลยนะ รอแบบเป็นห่วงลูกค้าว่าอันนี้คือแบบเครื่องพันสองไปถึงเชียงใหม่ไหม ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ลูกค้าขับรถไปถึงเร็วมาก แล้วก็ตอบกลับมาว่าพี่ถึงแล้วนะคะรถใช้งานดีมากเลย และที่สำคัญประหยัดมากเลย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถอีโคคาร์และกลัวว่าเดินทางไกลๆ หรือว่าบรรทุกของหนักๆอันนี้จะไปไม่ไหว อันนี้คือเขาออกแบบมารองรับผู้โดยสารสี่ท่าน อันนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างโอเค และก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มาต่อกันที่ยาริสคันนี้เลย เออ วีออสคันนี้นะลวนตอนนี้รถในหัวคือแบบเยอะมากเลยนะ ตัวนี้เป็น วีออส นะ ปี ว้าว ตัวนี้ได้ หนึ่งจุด ห้า จี นะคะ ตัวนี้เป็นตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ว้าว ตัวนี้พิเศษตรงที่รถคันนี้ได้เป็นรถ สอง ระบบนะคะ ก็คือใช้เบนซินได้ แล้วก็ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี โดนัทไว้ด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ปี สิบเจ็ด ตัว G นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แสนห้าหมื่น เนาะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ เช่นกันเนาะ ตัว G Option จัดเต็ม ทั้งไฟหน้า ไฟ Daylight ไฟตัดหมอกนะคะ ครบเลย เท่านั้นยังไม่พอสำหรับภายในเครื่องเสียงนะคะ เขาได้เป็นแบบจอสัมผัสเนาะ แล้วก็มีแบบกล้องถอยหลัง มีเซ็นเซอร์ท้ายให้ครบเลย ก็สำหรับลูกค้าที่คิดว่าตอนนี้น้ำมันแพง ตัวนี้ก็ถือว่าแบบ เป็นรถพลังงานทางเลือกเนาะ มีสองอย่างก็คือทั้งเบนซินแล้วก็ติดตั้งแก๊สนั่นเอง อ่าสำหรับตัวนี้ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือของเขาเจ้าของคนเก่าเขาติดตั้งเพิ่มเข้ามาเนาะ แต่สำหรับ Altis ที่เรามีขายในเพชรยนต์นะคะ ก็ตัวนั้นจะติดตั้งแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ เป็นรุ่นเฉพาะที่ผลิตมาจากโรงงานตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตลำดับแรกเลยนะคะ ไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่ม แต่สำหรับตัวนี้เจ้าของคนเก่าเขาได้มีการติดตั้งเพิ่มมาเพื่อลดการใช้น้ำมันและหันมาใช้ระบบแก๊สนั่นเอง ถามว่าปลอดภัยไหม อันนี้รับประกันเลยว่าของเขามีการตรวจถังนะคะ ก็ทุกอย่างตาม process มีวิศวกรรองรับ มีการลงบันทึกในหน้า สิบแปด ให้ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษร ไว้ใจสบายใจหายห่วงได้นะคะ อ่ะ ไป ต่อมาไปดูแถวหลังกันบ้างนะคะ อ่ะสำหรับด้านหลังก็มี วีออส ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ ปี สิบเจ็ด ไมล์แสนสี่ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเนาะ ตัวนี้คือแบบปี สิบเจ็ด เนาะ ตอนนี้ ตอนนี้ปัจจุบันนะ ปัจจุบันวันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาเนาะ หกสี่ ถ้าปี สิบเจ็ด อ่ะ ปีนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ก่อน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ลด สี่ ปี ถือว่าการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยของเขา และด้วยกับโฉมเขาที่ดูแบบทันสมัยอะไรขึ้นเนาะ หลายๆอย่างก็คือนุ่นค่อนข้างที่จะแนะนำเป็นตัวนี้มากกว่าเนาะ ก็ด้วยกับของเขาเป็นแบรนด์หลักนะคะ ลูกค้าจ๋า ก็ใครที่แบบ กำลังส่งไหวหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือสามารถดาวเพื่อให้ยอดจัดปรับลดลง งวดผ่อนเราจะได้น้อยลงเนาะ มาที่ตัวนี้นะ ถัดลงมา หนึ่ง ปีเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ตอนนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวโฉมตัวนี้ก็เป็นโฉมที่น่ารักอีกหนึ่งโฉมเนาะ ก็ของเขาเนี่ย ของเขาได้โครเมียมเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้านหน้านั่นเอง ก่อนหน้านี้คือโฉมนี้คือแบบเรามีในสต็อกประมาณ สิบห้า คันเนาะ แต่ด้วยกับความขายดีนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะ อ่า ต่อมาคันนี้นะคะ เป็น วีออส หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ อ้าว คันนี้ อู้ พิเศษสุดๆไปเลย คันนี้ลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จากราคาเต็มอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สาม แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็แคปหมายเลขทะเบียนไปสอบถามได้เลยนะ คันนี้ลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มาต่อมาต่อมาต่อมาว่าเราเจอปีปีสิบหกอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้ วีออส หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบหก นะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บ้างค่ะ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ตอนนี้ชมนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ และที่สำคัญคือแบบผ่อน หกพัน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเนาะ มาต่อมาที่สีขาวกันบ้าง ตัวสีขาวตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็ ตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปสุดเช่นเดียวกันนะคะ ก็เหมือนกับสีบรอนซ์เงินเมื่อกี้ที่แนะนำไปเลย ตัวนี้ก็เป็นรถสองระบบเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือติดตั้งแก๊ส แอล พี จี แล้วก็เป็นเบนซินเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้สามารถใช้รถได้สองระบบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวคือตอนนี้ตัวท็อปสุดที่มีในบริษัทของเราจะมีอยู่สองคัน ก็คือสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ มาแต่ว่าแบรนด์แบรนด์อื่นๆเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Honda City อันนี้เราก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะ ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ที่เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ อันนี้เป็นตัว S เนาะ ไมล์อยู่ที่ แสนสาม นะ คันนี้ถือว่าการใช้งานก็ค่อนข้างน้อยพอสมควรนะคะ อ่า ต่อมาปี สิบหก กันต่อเลย คันนี้เป็น วีออส ปี สิบหก คันนี้ลดให้ หนึ่งหมื่น บาทอีกแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า ถูกมาก คันนี้ก็จากราคาเต็มอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในคลิปนี้ก็เหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ไมล์อยู่ที่ประมาณ แสนสอง เท่านั้นเองนะคะ คันนี้ อ่า สีบรอนซ์เงินเราดูมาเยอะแล้ว เรามีสีทางเลือกให้กับลูกค้าอีกแล้วนะคะ ก็เป็น วีออส สีแดงนั่นเองนะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็น วีออส ตัว E หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบหก ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ลูกค้าจ๋า เลขไมล์น้อยมากนะคะ และที่สำคัญราคาถูกมากๆเลยนะคะ สีแดงแบบนี้ สีแดงสดๆกันไปเลย มาต่อมาเราเจอ หนึ่งจุดห้า มาเยอะแล้ว เราก็มาดูเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย กันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Nissan Note นะคะ หนึ่งจุดสอง วี คันนี้ได้ปี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าจ๋า และที่สำคัญเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กว่าโลนะคะ ก็เป็นรถประหยัดน้ำมัน รถ ห้า ประตูนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะคะ ก็ตัวนี้เป็นรถมือเดียว ป้ายแดงคือแบบสภาพดีมากนะ ราคาก็ถูกตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่า ต่อมามา มาดูกัน คันนี้ อ่า ตัวนี้เป็น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน เลขไมล์ หกหมื่นหกพัน นะคะลูกค้าจ๋า ไมล์น้อยเป็นรถประหยัดน้ำมันและที่สำคัญคือได้เป็นรถซีดาน สี่ ประตูด้วยนะคะ โอ้โห เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน หรือว่าจะเป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ซึ่งทั้งสองเครื่องยนต์นี้นุ่นถือว่าเป็นรถที่แบบอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรเลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆนะคะ ทางบริษัทของเรามีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Suzuki Mitsubishi นะคะ หรือว่าอะไรอีกดี Isuzu มีเรามีขายทุกแบบทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถทัก inbox มาสอบถามหรือว่าติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะนุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ